ป๊าดพี่น้องเอ้ยจะมันงามได้งามดี ตลาดขายของป่าเพิ่น เฮาสิเอาเห็ดน้ำผึ้งสดพี่น้อง น้ำผึ้งสดจากชาวบ้านเฮาเนาะ เพิ่นขาย แสนห้าสิบพันกีบประมาณขวดละสามร้อยบาทเนาะ ไปฝากอู้โตอิหยังกันนี่ <laughs> หาก็เห็นพี่น้อง ตัวแลน อื้อตัวแลนก็มีขายผู้สาวงามขายอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาลูกกินนมอยู่วะนี่หัดงามคือผู้สาวอยู่เนาะ สบายดีพี่น้อง สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk คนยินดีเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไป อ่า บ้านโป่งลาดเสือแล้วก็บ้านบุงคาออกเมืองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหมู่บ้านที่เขาเจ้า อ่าหาปูหาปลานี่แหละ เป็นปลาแม่น้ำโขงเนาะพี่น้อง เพราะว่ายามนี้คัน อันลาวใต้เนาะพี่น้องสิขึ้นชื่อว่า อ่าปลาหลายหาปลาหลายปลามันสิขึ้นน่ะนะพี่น้อง เอิ้นว่าปลาขึ้น ชาวบ้านเขาสิไปใส่หม้องใส่ ไหลหม้องจังซี่นะมันสิไหลปลาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิไป หาเลาะซื้อเลาะซื้อปลามาไว้มาไว้กินนี่แหละพี่น้องเอ้ย นั่งมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ไปซื้อปลามาย่างแห้งไว้บ่หรือว่าเอือบไว้เนาะไว้ปิ้งกินยามไร่ยามนานี่แหละ เฮ็ดปลาแหลกแหน่คันไว้ปลาแบบ ปลามันน้อยตัวน้อยนะคันราคามันถูกเราก็สิซื้อมาเฮ็ดปลาแดกเลยเนาะ ไปพี่น้องเดินทางกันไปเลย ไปพี่น้องบ้าน Bao souk กับทางยางบ่ตอยก็ ห่างกันประมาณห้ากิโลเนี่ยพี่น้องได้ก็เรียความไกล ก็สิออกมาฮอดทางยางมาตอยได้เนาะ นี่ เส้นทางเลขที่สิบสามไต่เนาะมุ่งหน้าไปทางนั้นเลย ระหว่างเราขับรถมาเราเห็นอ่า บ่อนที่เพิ่นขายของนะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาจอดเบิ่งว่า เพิ่นขายอิหยังแต่ว่าส่วนหลายน่าจะเป็นของป่าเนาะ เอ๊ะมีอันนั้นอยู่บ่ มีหอยหอมอยู่บ่เดะ สบายดีขอถ่ายหน่อยเด้อ อ๋อมันก็แม่มีอันนั้นอยู่บ่หอยหอม บ่มีบ่มีแต่หอยขี้กระต่าย อ๋อ เพิ่นขาย ขายแบบของป่าเนาะ อันนี้เป็นหอยขี้กระต่ายบ่
หอยขี้กระต่ายมันแซ่บ
โลโลเท่าไหร่นี่
สามสิบห้า
สามสิบห้าพันกีบ จะได้เนาะ เพิ่นขายเดี๋ยวเดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นขายอิหยังเนี่ย อันนี้เป็นโอ้ยมีฮอดเอียน บ่มีตัวใหญ่บ่ว่าเอียนนี่ มีปลาดุกนำเนาะพี่น้อง โอ้ยเป็นตาซื้อแท้อันนี้กบ อันนี้ก็หอยหอยปัง หอยปังบ่มีหน่วยใหญ่กว่านี้บ่เอื้อย
มีมี เดี๋ยวเออมาให้เลย เดี๋ยว เอาเหือไก่ตัวเท่าไหร่
อิหยังตัวนี้
แสนเก้า
ตัว
เบิร์ดตัวละแสนกันขาย
ตัวเท่าใดนี่งูนี่ งูสิง พี่น้อง โอ้ยมีครบเบิดเลย ปาติโท
เอียนได้ล่ะ
อันนี้เป็นกบ ผู้ใดไกลไปไกลมามาแวะซื้อได้เด้อพี่น้องอยู่อ่า
มันลุย
บ้านลุยเนาะทางแบงเอ้ยทางข้างข้างทางบ้านลุย
ลุยมันลุยมอสวัสดิ์แปลง
ผู้ใดมาผ่านทางมาปากเซก็มาซื้อได้เด้อเอียนนี่โลเท่าใดเอียนเนี่ย
ขายบ่แสนหนึ่งล่ะ
โลละแสนเนาะกบกบได้ซั่น
กบบ่โลหกสิบ
กบโลหกสิบพันกีบ บ่มีหอยหอมเนาะเอาไว้สิมาหาหอยหอม
หลาย
อยู่ไสโอ้อยู่ทางนั้น
หอยเรือกับนี่
ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ว่าสิ ขอถ่ายแหน่เด้อ <laughs> เพิ่นขายอิหยังแหน่นี่ มีฮอดน้ำผึ้งพร้อม อันนี้ฮอดเห็ดเผาะ เอ้อเพิ่นขายเห็ดเผาะ
เด้เพราะ
จานเท่าใดนี่
ไม่ในสามจานสามพันสาม
สามพัน สามพันกีบประมาณอ่าสี่สิบบาทเนาะ
ห่อสามสิบตัวนี้
อันนั้นอิหยังเนี่ยเห็ดเผาะคือกัน
แมนห่อสามสิบ
ห่อสามสิบ
หนังสดมึงขายพอดอก
หนังวะนี่
แมน เด็ก กำลังมา
โอ้ยอันนี้เห็ดหยังซั่นนี่
อันนี้เฮ็ดผึ่งหวาน
เห็ดเผิ้งหวานจานเท่าใด
สิบห้า
สิบห้าบ่
แซ่บกันก็เฮ็ดบวกนี่เด็ก
เดี๋ยวเด้อสิเฮ็ดหยังน้อเมื่อบัดนี้ เห็ดเผาะมันบ่แม่นเห็ดเผาะเห็ดเผาะหนังติตัว่นี้
บ มีแต่หนังสดบ่มีขายพอดอกแม่น
มีแต่หนังสดบ่ โอ้
บ่ตัวดอก สามสิบ เฮ็ดบานบ่นี่ แม่นเพิ่งหวานนี่เด้
เห็ดเผิ้งหวาน
จานละสิบห้าก็เอา เพิ่งหวานสด
ป๊าดพี่น้องของขายหลายอีหลี ผู้ใดอยู่ ผ่านมาทางนี้หรือว่าขึ้นไปทางสะหวันนะเขตลงมาปากเซก็แวะได้เนาะพี่น้อง แคมทางเพิ่นขาย ขอถ่ายหน่อยเด้อ <laughs> โอ้อันนี้ดอกกระเจียว จานเท่าใดซั่นแม่ของเจ้านี่เห็ดเผาะนี่สี่สิบพันกีบ
สองจานเจ็ดสิบก็ได้
โอ้ยเราสิเอาร้านใดดีน้อคือมีแต่
ซอยในเด้อ
คือมีแต่เห็ดเผาะแท้ <laughs> ขอถ่ายหน่อยเด้อ โอ้ยเห็ดเผาะจะแม่นหลาย อันนี้เห็ดเพาะหนังบ่เอื้อยจานเท่าใดซะของเอื้อยนี่
ตัวนี้จานหาซี
ห้าสิบ หอยหอมก็มีเอ้ยเราสิเอาหอยหอม อันนี้เห็ด โอ้มีแต่แต่เห็ดหลายอีหลีเนาะไปหาอยู่ไสเอื้อยหาป่าหลังบ้านนี่บ่ โอ้หาเองบ่ อืมผู้ใดกายปากเซมาก็มาแวะซื้อเด้อหอยหอมขายจั่งใดนี่
จานละแสน
จานละแสนถึงถึงโลอยู่บ่
นี่ห้าสิบเด้อแม่น โลหนึ่งโลหนึ่งแสนหนึ่ง
ห้าสิบ
โอ้โลละแสน
แม่น
อันนี้ห้าสิบ
ครึ่งโล
อันนี้ บ้านเราเอิ้นหอยหอมเนาะพี่น้องมันสิเป็นหอยอ่าอยู่ภูเขา ภูเขามันอยู่ภูเขาอันนี้นะเด้แบบนี้นะ ภูเขาแบบนี้เนาะพี่น้อง มันสิอยู่แต่ภูเขามันบ่ได้อยู่ในอันนั้น เดี๋ยวเราสิเอาหอยหอมจัก โลหนึ่งเดี๋ยวเลือกก่อน
ซอยนี่เด้อหอยหอมค่ะ
ซื้อเฮ็ดเพาะซอยนี่เด้อเฮ็ดเพาะหนัง
หอยหอมเห็ดเพาะนะเห็ดเพาะเห็ดเพาะหนังเท่าใดซั้นนี่จานเท่าใดตัวนี้ห้าสิบ
อืมเฮ็ดเพาะบ้านเฮาตัวนี้ห่อละเก้าหาเลยตัวนี้
<laughs> มันคือหลายร้านแท้สิซื้ออยู่ร้านใดดีบัดนี้ <laughs> ป๊าดพี่น้องเอ้ยจั่งมันงามได้งามดี
ซื้อเบิด
ตลาดขายของป่าเพิ่น เราสิเอาเห็ดเออเราสิเอาหอยอันนี้ให้ได้ก่อน
ถือซอยนี่เด้อ
หอยมิ้นก็มีบ่
ไม่หอยเหม็น
ซื้อซอยนี่เด้อเฮ็ดเพาะนี่เด้อ
จานห้าสิบเนาะพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่
แสนหนึ่ง
แม่น ตัวนี้แสนหนึ่ง
คันเอาหมดช้อนนี่รุดหายแปดสิบนี่
สองร้อยบาท มีการลดให้บ่นี่
อืมรุดหายได้แปดสิบ
สองจานห้าสิบบ่ได้บ่
ปลา <laughs> รู้หายแล้วแล้วมันถึงโลนึงแล้วนี่ค่ะ
แม่นอยู่บ่วะแม่ค้าตั๋วเราบ่จักเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวนะสิ่งก็มีติดเอาโลด พ่อเอาให้เอาใส่
มีแต่หน่วยใหญ่
แล้วมันเหลือไปเก็บออก
แม่นบ่ <laughs>
พ่อเราสิไปเก็บอยู่ไสเด้ เราเก็บมันนำเหลวไป
เอาบอซอย
เหงื่อแตกเบิดแล้วเด้อนี่
ซื้อเฮ็ดเพาะซอยนี่เด้อ
เตรียมเตรียมใส่ทงเลยได้นี่ค่ะ
ตัวนี้หั่นตัวนี้น่ะแสนหนึ่งตัวนั้นหั่นแปดสิบบ่
เอาโลเก้าสิบก็ขาย
เอา <laughs> เพื่อไรสิลดอีกแต่ที่ข้อยสิเอานำนี่
รถไทยแล้วมันซอยโลแปดสิบ
เฮ็ดเพาะนี่ก็สี่สิบเด้อซื้อซอยนี่เด้อเฮ็ดเพาะนี่สี่สิบพัน
ก็แปดสิบจะได้เลยเก้าสิบกับแปดสิบ
ซอยมีน่ะ
เดี๋ยวเราสิเอาหอยหอมเนาะพี่น้องจัก
หอยหอมอันนี้ค่ะ
อันหนึ่ง
นี่นะหอยหอมตัวนี้ปากแดง
นี่นะเอ้ยซื้อเฮ็ดเพาะซอยเด้อสี่สิบ
เห็ดเพาะก็มีอันนี้เห็ดหยังนี่ข้อยเห็นหลายอันนี้
นี่เฮ็ดเผิงหวาน
เห็ดเผิ้งหวานบ่
แม่น
มัน
แดง
มันคล้ายๆกับเห็ดหวายบ่
บ่มีได้เฮ็ดไว้มันขม
ตัวนั้นขมแม่นบ่
แม่นนี่เด้เขามี
ขายขายจั่งใดตัวขม
นี่เด้
เขาซื้อแล้ว
เขาซื้อแล้ว
โอ้เขาเจ้าซื้อแล้ว เห็ดหวายขมเขาเจ้า
เอาที่ว่าตกลงที่ว่าใส่ถุงแล้วนี่ โลแปดสิบได้นี่ค่ะ
อันนี้จานเท่าไหร่นี่
สามพัน
เก้าพัน
สิบห้าบ่ได้บ่
นี่นี่สามอันห้าสิบนี่มาโลไทย
สามอันห้าสิบ
นี่นะตัวนี้นะ
สามอันห้าสิบ
สามอันห้าสิบบ่
แม่น
ใคร <laughs> แล้วถ้าข้อยเอาตัวนี้ก็ได้สามอันห้าสิบ
แมน
เดี๋ยวก็ข้อยสิเอาหอยซอยแล้วอันหนึ่ง เอา
ซอยเฮ็ดเพาะนี่เด้อ
มันคือมีหอยอันนี้นำนะ
หอยอิหยังจะเก็บออกติ
หอยอันนั้นหั้นนะโอ้หอยปากแปร
ซื้อเฮ็ดเพาะซอยนี่เด้อนี่เด้อจานหนึ่ง
เดี๋ยวเราสิจ่ายเงินเพิ่นก่อน
ซื้อซอยคอย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แต่บอกอันนั้นก็เต็มโลอยู่แล้ว
ตัวนี้แสนหนึ่งมันว่าจานหนึ่ง ตัวนี้มันสิน้อยใหญ่กว่าเนาะพี่น้องมันสิมีหอยปากแดงอีก ตัดสินใจยากแท้เนาะจะสิเอาซอยไผ
ซอยคอยเด้อทางนั้นซอยเฮ็ด
เอาเอาตัวนี้ก็ได้ซั่น เอาเอาตัวนี้จานหนึ่ง
ซอยแต่ละคนนี่ก็เสีย
เออเขาจะขอเอาซอยแล้วก็ได้ไป บาทหนึ่งเอา เอาจานหนึ่งก็พอแหละ เดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่ อ่าหน่อไม้
เฮ็ดเพาะได้บ่ซื้อบ่
เห็ดเพาะ <laughs> เดี๋ยวเราจ่ายเงินไปขายกันแป๊บ
สี่สิบพันก็ขาย
ตอนนี้เราก็เลือกซื้อแล้วเนาะพี่น้องเราเอา เห็ดกับอันนี้เนาะกับหอย เออหอยหอยนี่เท่าไรก็ค่อยลืมละ สี่สิบเนาะ อันนี้หอยนี่สี่สิบเห็ดนี่ห้าสิบพันกีบเนาะพี่น้องห้าสิบพันกีบก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทเนาะ เราก็มาแวะซื้อกับเพิ่น ของขายบักหลายมันจักสิเอาหารได้ดี มีแต่
ได้หาก็ได้คือกันเนาะ
<laughs> เออ
เอ๊ะจะหาพันจานเดียว
จานเดียวสหพันบัดดิ โอ้
จานเดียว
ยเฮ็ดจั่งใดน้อ ไว้กินมื้อหน้าพู้นแหล้วเออเห็ดปวกบ่ออกบ่ยามใดมันออกเห็ดปวก
ยามนี้ได้มาหาบ่ทันออก
อันหั้นบ่ทันได้ออก เฮ็ดจั่งใดน้อเวลาเห็ดปวกออกเราสิรู้น้อจั่งสิได้มา เราต้องมาจอบดู๋ๆเนาะพี่น้องก็นี่ก็เป็นบ่อนเพิ่นขายเนาะพี่น้อง โอ้มีฮอดผักกันยา
เฮ็ดพอหนังมาซอยให้ที่ว่า
<laughs> ลูกได้เด้อแม่เอาเห็ดอันนี้กับ หอยหอม
มาท้องพันเก้า
<laughs> อยากซื้อซอยอยู่แต่ลูกก็เงินบ่หลายแม่แม่เอ้ย นี่เห็ดหูหนูอีกโอ้ยเห็ดหูหนูแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง บักเฟืองบักไฟก็มี
ไฟพัวหาพันแล้วพอแรกพัวหา
บักคอแลนก็มี บักเอียงอีว่าอีกแบบหนึ่งสีแดงคล้ายๆบักคอแลคอแลน เออบักแง้ว ไก่ป่ากับไก่บ้านก็มี เท่าไรนี่หมักบัวนี่ สามมัดสิบพันบ่ได้บ่ <laughs> เอาให้ได้มัดหนึ่ง
โดย
เอามัดใดน้อมัดสิบพันกีบพี่น้อง เออเอาตัวไหนก็ได้ เอาใส่ถุงให้หน่อยเด้อ
เด้นาง
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ้ายเห็ดเพาะเนี่ยมันสิมีสองแบบเนาะพี่น้องเห็ดเพาะฝ้ายกับเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังมันสิแซ่บกว่าเห็ดเพาะฝ้าย แล้วก็ราแพราคาแพงกว่าอีก คือซื้อมักบัวกิน พี่น้องผู้ใดไกลมากก็มาแวะเด้อข้างทางมันลุยมีหลายบ่อนอยู่ได้ที่เพิ่นขายอยู่บ่อนนี่แน่อยู่บ่อนบ่อนตัวนั้นแน่ทางหน้าแน่แล้วก็ ข้ามทางฝั่งนั้นแน่เนาะพี่น้องเพิ่นสิแบบเฮ็ดกระตูบขายแล้วก็ขายจั่งซี้เลยเลยแหละขายข้างทาง
ซอยแม่นี่พี่ฮาม
หอยปัง
ตายใหญ่
โลเท่าใดหอยปัง
โลสามสิบค่ะ
สามสิบ สองห้าบ่ได้บ่เอื้อย สองโลนี่นะ
ก่อนสามสิบห้า
อันนี้เป็นหอยปังเนาะพี่น้อง เขาเขาจะไปหามันจะใส่เขาจะเลี้ยงบ่หรือว่าแนวใดเขาจะ
บ่มีในบึงในหนองหัว
โอ้อยู่แถวอยู่แถวใดของ
เคยเชิญบ่อยู่แกงโคกับบ้านเช่า
ของบ้านเรา โอ
ห้อยอันนี้มันมี
อยู่แก่งโพนี่ไดใกล้ๆนี่ได โอ้เขาจะเอา เอาโลหนึ่งวะเอาโลหนึ่งก็ได้ <laughs> คันเจ้าสองโลห้าสิบเขาว่าสิเอาอยู่
อันนี้ก็รุดง่าย
<laughs> ทางไหนก็หอยขี้กระต่ายทางนี้ก็หอยปัง เดี๋ยวเอาซอยแม่แล้วก็
ซอยแม่เนี่ย
ปาด
กินทั้งเปลือกเลย
กินทั้งขี้ทั้งตดผู้ใดเพิ่นว่า
นี่จะอยู่จะ
แถมเลยแถมเลยหั่นเอื้อย
กระแทมหา
แม่ก็แพ้หมด
<laughs> เอาโลหนึ่งสั่น โลเท่าไหร่ก่อเศร้าหาแม่นบ่ สามสิบสา
เอาแม่เป็นอะไร
โอ้ย สามสิบพุ่นแหละหอยปังยังโลสามสิบ
ครับที่บ่ได้ลูกแม่ซื้อสามสิบห้าแม่สองพัน
อื ม สิกินเบิดอยู่บ่เนี่ยอันนี้ขายจังไดนี่
อันนี้แสนหาลูก
แสนห้าบ่
ของแท้ลูก
น้ำผึ้งสดพี่น้อง น้ำผึ้งสดจากชาวบ้านเฮาเนาะ เพิ่นขาย แสนห้าสิบพันกีบประมาณขวดละสามร้อยบาทเนาะ
พูดเน็ตมาเลย
ใหญ่อยู่บ่พี่น้องขวดละสามร้อยบาท
เด้อจ่ายแม่ตื่มให้เด้อ
ใส่ โอ้โอ้โดยโดย
ตื่มให้เด้อ
เดี๋ยวเราจ่ายเงินเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องแป๊บหนึ่ง นี่พี่น้องเราซื้อเอาหอยปังหนึ่งกิโล แล้วก็หอยขี้กระต่ายหนึ่งกิโล แล้วก็หอยหอมน่าจะบ่ถึงกิโลน่าจะครึ่งโลเนาะจะถึงครึ่งโลจักบ่ <laughs> สามสิบห้าทอนน่ะสิบ สิบห้าพัน อันนี้จ่ายแล้วสามสิบมันเนาะ จะมาก็ซื้อไป
ใช้เฮ้ยเฮ็ดเป็นหมดหรอบ่
ไปพี่น้องซื้อแล้วแล้วเนาะบัดนี้ก็สิ ได้อันนี้ละ อันนี้ยังนี่ ผักกูดบ่
แม่นพักกูพักหอมลูก
แม่นบ่ โอ้น่าจะบ่ได้เอาขายขายจังไดนี่ผักกูดนี่
สามารถสิบสิบ
สามมัดสิบพัน ดอกกระเจียวได้สั่นขายจังไดนี่ ดอกกระเจียวสี่มัดสิบพันกีบพี่น้อง
เดียวเนี่ยเนาะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะ อยากมาแวะก็มาถามซื้อกับแม่กับ
แม่นแม่น
เอื้อยเพิ่นได้เด้อพี่น้องเพิ่นขายของหลาย
ก็ขายแถม
หลายอย่างเลย มีหน่อไม้มีครบเนาะของป่าเนาะ
แม่นแม่นเอาแต่ว่าซอยแม่
<laughs> ลูกถามซื่อๆ <laughs> โดยโดย
ดอกกระเจียวเอาซอยแม่ได้ที่ดอกกระเจียวสี่มัดหามัดแม่ก็ให้
โอ้ย กินบ่เบิดละแม่เอ้ยเดี๋ยวบัดลูกมาตอนแลงคันแม่บ่ทันปิดสิอันนี้สิมาแวะ
บ่ทันคิดง่ายดอก
โอเค
ห้าหกโมง
เพราะว่าสิไปอันนี้ไปบ้านโป่งไปซื้อปลาก็เลย เห็นนี่เลยมาแวะก่อนเนาะพี่น้องมาแวะเพิ่นก่อน แต่ว่าบัดขากลับออกมาแต่บ้านโป่งคันเพิ่นยังบ่ทันปิดเดี๋ยวสิมาซื้อดอกกระเจียวไปลวกกินเนาะ เพราะว่าย้านมันเหี่ยวเด้คันเราถือไป แต่ว่าอันนี้สิไปฝากอู้โตอิหยังอันนี้ <laughs> หาก็เห็นพี่น้อง ตัวแล่น อื้อตัวแล่นก็มีขาย แล่นผู้ใดนี่ โตโตเท่าใด สามแสนบ่ ไผน้อสิเฮ็ดกินพี่น้องผู้ใดเคยกินตัวหนึ่งสามแสนกีบประมาณอัน หกร้อยบาทเนาะตัวแล่น เฮ้ยมันสิสวบเราอยู่บ่เนี่ย อืม อันนี้มันสิคล้ายๆแบบ ตัวเหี้ยเนาะแต่ว่าบ่แม่นเหี้ยเด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าตัวแล่นเนาะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากกินของป่าบ่จำเป็นต้องไปฮอดช่องตาอูเด้อพี่น้องมาบ้าน Bao souk ก็ได้กินเด้อ มีทั้งแล่นมีทั้งงูสิง มีเกือบทุกมื้อเลยแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารที่แบบหายากแล้วก็แพงเนาะพี่น้องเขาเจ้าจะ บ่ค่อยได้ซื้อกินกันปานใดนอกจากแบบคนรวยเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าคนรวยเขาเจ้าจึงกินกัน ไปบาดนี้เราก็สิ ไปละบาดนี้พี่น้อง ได้ของหลายเติบละ มีฮอดไก่ นี่ไก่บ้านก็มี ตัวบักใหญ่มัน มีฮอดงูสิงงูสิงก็มีนะ ตัวน่ะอยู่ในกล่องนะเนาะ ไปพี่น้อง
ใหม่ กบเด้อพี่น้องกบกบ กำลังเอามา
กบอีกแล้ววะนี่เอามาใหม่วะตัวนี้
มาเด้อนี่นี่
กบเลี้ยงหรือกบหาเอง
โอ้ยกบหาเดี๋ยวลูกเอ้ยบ่เลี้ยงบ่ละดอก
กบหาบ่ อื
เลี้ยงอีหยัง
ม
คันเลี้ยงเกินป้าใหญ่ปานนี้บ่บ่มีเงินเขาซื้อเขาขายโลดได้
ไม่ขาตัวบ่จักนี่
ตัว
อยากกินอ้อมกบเด้
นี่สด
มื้อแลงอย่าฟ้าวปิดไว้เด้อข้อยสิมาซื้อนำเจ้า
ๆอย่างเบิดป้าเจ้าตี
กบกบ
มันเบิดซุมื้อบ่
เอาเป็นโลก็ได้โลเจ็ดสิบ
เบิดคู่มือแหละ
อืม
อะไรสิ
โลหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบประมาณโลละ
หกสิบ
ร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง โลหนึ่ง
เอาเป็นโลก็ได้โลเจ็ดสิบ
ยามใดมันมีต่อหันหั่งต่อนะ
ต่อเออผลย่ำแดดผลเด้
ยามแดดบ่วะ
ย่ำแดด
ยามแล้ง
แม่
พี่น้องเฮาสิได้ไปแล้วบัดนี้เบิดเงินหลายเติบเลย
ไหลครบอะพี่
<laughs> มาแบบแป๊บเดียวแม่น
ไหลครบบ่ยังตะกบบ่ทันได้ได้
ยังแต่กบเดี๋ยวมาแลงก่อน นี่คันครบอันนี้มันต้องมีตัวเหี้ยนำเนาะพี่น้องเอ้ยตัวเหี้ยคอไปตัวแรก <laughs> ตาฮักมากเลย โอ้ ตัวแรกมันก็สิคล้ายๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนื้อมันสิเป็นแบบ อ่าแข็งๆแล้วก็มี ซี้นแซ่บแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง มันสิบ่ครบเด้อ บ่ครบคนอีกเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็มาลองเบิ่งเด้อมาแวะเบิ่งมาหาเบิ่งแบบว่า อยากกินอาหารป่าของป่าน่ะนะพี่น้องแบบเป็นเห็ดเผาะเห็ดผึ้งเห็ดหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องก็ขึ้นกับช่วงที่แวะคือกัน บางเทื่อก็สิมีเห็ดปวกนำก็มีเห็ดโคนนั่นล่ะ บางเทื่อก็โชคดีก็เห็นสัตว์แปลกๆเนาะเป็นกระรอกกระต่ายอิหยังนี่แหละ ที่แบบว่าอาหารหายากเนาะพี่น้อง ไปวันนี้เราก็สิไปแวะ อ่าร้านตัดผมน้องชายจักหน่อย ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเจ้าก็สิมีขายอยู่ข้างทางนำเนาะพี่น้องนี่เด้ปากนี่ก็มีอีก แบบหนึ่ง แต่ว่าสิบ่หลายเท่าหั้นเนาะเพิ่นก็ขายแบบของแบบของป่าเนาะส่วนหลายเป็น อ่า หมากฟืนหมากไฟเป็นเห็ดปอกเห็ดเพาะก็ว่าไปข้างหน้าก็มีอีกเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องเราก็ขี่รถมาหน่อยหนึ่งเพิ่นก็ มีขายข้างทางจังซี้เนาะแบบหลายร้านเลยแหละผู้ใดที่แบบว่าอั่นอยากลองมาชิมเนาะพี่น้องโอ้ยฝนสิตกละ อยากลองมาหาก็ลองมาขี่รถเบิ่งได้เด้อ พี่น้องอ่าสิมีร้านแคมทางอีกอยู่บ้านหนึ่งเนาะก็คืออยู่บ้านคำหลวงนั่นเองพี่น้อง เดี๋ยวเราสิจอดแวะอ่าถ่ายเบิ่งเนาะว่ามีของของขายหยังแหน่ บ่รู้ว่าแต่ว่าถ้ามีหอยหอมเราน่าจะซื้อไว้อีกจักโลหนึ่งเนาะ อ้าย อุ้ยมีของหลายอยู่เด้อตลาดนี้ สบายดีขอถ่ายหน่อยเด้อ มีหอยหอมอยู่บ่แม่ อยู่นี่
หอยหอมอยู่พูนอยู่ใต้พูน
อ๋อ
หาดง
อยู่นี่เพิ่นขายเห็ดคือกันเนาะอันนี้เห็ดหยังนี่แม่
ใส่เฮ็ดตีนแห่
ขายจั่งใดนี่จานนี่
สามสิบ
สามสิบบ่
เออ เอาบ่ซอยไม่ใหญ่แน่
โอ้ยพี่น้องอันนี้เอิ้นว่าเห็ดตีนแหด จั่งใดน้อ หอยหอมมาหาหอยหอมเนาะพี่น้องอยู่ ที่อ่าบ้านคำหลวงเนาะผู้ใดมาแคมทางก็มาแวะได้เด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็มี เห็ดเฟืองก็มีเห็ดตีนแหดก็มี อ้าวเห็ดเผิงยังอันนี้
เผิงหวาน
เห็ดเผิงหวานบ่โอ้ข้อยซื้อแล้วเอาซื้อก่อนนะพี่น้องเห็ดเผิงหวาน
เด้จานละสิบค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้ออันนี้เป็นขายยังแน่นี่นี่ปลาดุกน้ำแน่บ่โอ้ปลาคอก็มีปลาคอหน้าแม่นบ่
แม่นแม่นปลาดุกหน้า
ปลาดุกปลาคอหน้าปลาดุกหน้าพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากปลาดุกหน้าปลาคอหน้าอันนี้ยังซั่นนี่
ปลาปลาน้ำคลองตัวนี้
ปลา ปลาหยังปลาย้อนบ่ปลา
ปลาน้ำคลองปลาอย่างแหละบ่จัก
โอ้
ปลาหนู
ปลาหนู
อ่าปลาหนู
อันนั้นมีตัวแรดอยู่บ่อยู่นี่บ่มีบ่มันบ่ได้ตัวแรดอันนี้ปลาดุกหน้าพี่น้องมาแวะเด้อผู้ใดกายมาทางปากเซขึ้นสวรรค์ก็แวะได้หอยหอมโลเท่าไหร่โลเก้าสิบบ่แปดสิบบ่ได้บ่โอ้ยเป็นหอยปากแดงเอาให้แน่สันโลนึงบ่แย่บ่ <laughs> ผู้สาวงามขายอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้สาวจะได้ต้องไปกินนมบ่
โอ้เอาลูกกินนมอยู่วะนี่หัดงามคือผู้สาวอยู่เนาะเฮ็ดจะได้สันเติมข่อยแน่เด้อ <laughs> อืมเนาะแม่นหั่นแหละอยู่ไสกบอู้เอียนตัวใหญ่ก็มีเอียนขายจังไดโลเท่าไหร่นี่อันนี้เอียนเนาะพี่น้องแสนสามกบโลเจ็ดสิบพันกีบพี่น้องผู้ใดอยากกินหอยหอยปังนี่เท่าไหร่นี่สามสิบห้าโอ้ซ้ำกันก็อยู่หั่นเอาไปแวะอยู่ตลาดอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนข่อยยังเกาะ
มันยัง
มันยังจูมอยู่พี่น้องเขาถามแม่เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อเฮ็ดปวกสิออกเพิ่นว่าแม่นบ่
ออกตัวนี้ก็ออกออกแล้วออกแล้ว
อืมอีกสองสามมื้อผู้ใดว่างก็มาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาอีกทีหนึ่งอีกสองสามมื้อคันมาบ่เห็นเด้อซั่น <laughs> การันตีเลยบ่
มันออกแล้ว
โอ้มันออกแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเอาบ่
บ่มันออกมาทั้งหลายแต่ว่าเฮ็ดละโงกก็ได้ขายได้เฮ็ดปวกก็ได้ขาย
โอ้เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อเฮ็ดปวกออกแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราสิมาแวะซื้อกับเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราซื้อหลายแล้วจักหอยบ่จักเห็ดเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุนเพิ่นใหม่อยู่บ้านคำหลวงเด้อพี่น้องอันนั้นเพิ่นขายหยังทางหน้าซื้อหอยอันนี้ก็เห็ดเพาะบ่นี่แม่เห็ดเพาะหนังบ่
เฮ็ดขอเอาซอยแน่
ห่อเท่าใดนี่แม่ก็หาพันกีบ ทำยังไงเนี่ยกินบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาเห็ดอันนี้สามสิบบ่ได้บ่แม่เห็ดอันนี้นะเห็ดตีนแหนนะ
เออเอาแม่สามสิบ
กับเท่าไหร่มันแม่นบ่
เออนี่ก็
สองอันห้าสิบบ่ได้บ่
อ้าวขายบ่
ขายบ่ร่วมกันนี่
ของเรานี่ขาย
ก็หาพันก็ขายข่อย
เออภาษาเออจะเศร้าพันบ่ได้บ่ให้มันได้ห้าสิบพันนี่
โอ้ยของเราหันเห็นจูบนะหันหลายๆมันของเราก็พัน
ว่าแม่เศร้าหาพันบ่ได้บ่ข้อยสิเอาร่วมกันให้มันเป็นห้าสิบพันนี่
หอยนางเอ็นยัง
ลดให้ลูกซะลูกสิเอาเมื่อแกง
ลูกซะมื้อหน้าลูก
เอาก็เอาใส่
เอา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 
<laughs>
แม่สิขอน้ำลูกไหม
โดยโดย
เอารถนะเท้าเอ็ดเพิงอ่ะมันเหลือเท่านั้น
เอาสิซื้อเห็ดตีนแหดไปแกงเนาะพี่น้องเห็ดตีนแหดมันเป็นเห็ดที่เกิดอันนั้นเป็นดอกใหญ่ๆดอก
เก็บของค่ะเอาไว้เราเป็นเนี่ยห้าสิบห้า
อ่ะ ปันกันเองเด้อจุเจ้า <laughs> สองอันห้าสิบเนาะพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนคนละเจ้ากันแม่เราก็ขายอยู่นี่เอื้อยเราก็ขายอยู่หั่นนะ Bao souk ก็เลยต่อเพิ่นต่อรถเพิ่นอ่ะปันกันเลยจุเจ้าเด้อโดยขอบใจให้กัน
ใจขอบใจลูกขอบใจ
ไปพี่น้องเราก็สิเดินทางไปหาน้องชายเราอยู่ทางหน้าไปแวะร้านตัดผมก่อนนี่พี่น้องตอนนี้เราก็ซื้อของเรียบร้อยเนาะซื้อเห็ดซื้อหอยแล้วพี่น้องก็เลยว่ามาแวะร้านน้องชายเนาะแวะร้านตัดผมเพิ่นเด้
สบายดีพี่น้อง
นายบ่าวลาวแล้วก็เอื้อยก็มาแต่
สวัสดี
พาหลานไปไปเบิ่งอิหยังแหละ
ไปเบิ่งสร้าง
ไปเบิ่งช้าง ไปแม่นำเนาะ
สุดต่าง นี่เนาะ
เราซื้อของเบิดประมาณห้าร้อยบาทนี่นะพี่น้องแพงอยู่ได้ของป่าซื้อเห็ดซื้อหอย
มายัง
เด้อ
คือสิไปใส่
ถึงเมื่อกี้
สิไปสิไปซื้อปลาอยู่บ้านโป่งดาดเสือ
เออ
อยู่บ้านหยังเกาะใต้
วันบุ้งค่า
ไปบ้านบุงขา <laughs> ให้หมู่พาไปเนาะเดี๋ยวหมู่เพิ่นมาแล้วเดี๋ยวพี่น้องเจอกันใหม่อีพี
กามาจังว่าใส่บริการเด้อ
หน้าเนาะพี่น้อง เพราะว่า
<laughs>
สองเฮาเออคลิปนี้มันยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะที่แรกว่าสิไปถ่ายอันนั้นพุ่นแหละหาปูหาปลาพุ่นแหละแต่ว่า
เอ้าคือโทรไปว่ะ
เห็นอาหารป่าเป็นตาแซ่บเป็นตาน่าสนใจเนาะก็เลยพาพี่น้องเขาแวะเบิ่งแต่ว่าคลิปนี้มันก็สิได้อำลาพาจากแล้วสายปานเซบายบายนะสบายดีเซบายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายปะลุงไว้
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบอกเบิ่ง
เอา
อารมณ์มาจอย
แหน่มันจะงอแงจะสิล่ะ
ไปพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ส่อง Bao souk กันเด้อพี่น้องเด้อ
พาไปเบิ่งสางได้พะยังเป็นเนี่ย
เจอกันใหม่อี พี หน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาเนาะพี่น้องปลาแม่น้ำโขงม่วนแน่นอนพี่น้องคลิปหน้าบ๊ายบาย